เครื่องปรุงที่แนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ 3-5 หลายท่านนะครับเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ 3-5 เริ่มกังวลนะครับว่าโอ้เครื่องปรุงอันนี้จะทานได้ไหมเดี๋ยวจะมีโซเดียมเกิน ซึ่งค่าโซเดียมนะครับเป็นค่าที่ต้องระวังมากๆสำหรับผู้ป่วยโรคไต และในเครื่องปรุงทั้งหลายนะครับมักจะมีเกลือและจะมีความเค็มอยู่นะครับเครื่องปรุงเหล่านั้นก็จะมีโซเดียม และวันนี้ผมจะมาเผยนะครับว่าปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงประมาณไหนนะครับที่ทานได้เหมาะสมครับ ไม่ควรจะครับที่จะตัดออกไปเลยนะครับเครื่องปรุงนะครับถ้าเราตัดออกไปเลยเราจะไม่มีโซเดียมใช้นะครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตยังต้องการโซเดียมประมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับหรือประมาณช่วงประมาณเกลือ 1 ช้อนชานะครับวันนี้ผมจะมาไล่นะครับในเรื่องของ เครื่องปรุงที่ทานได้แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะครับอันแรกนะครับน้ำปลานะครับน้ำปลาตามมาตรฐานนะครับ1ช้อนชาจะให้ตัวของโซเดียมประมาณ 500 มิลลิกรัมนะครับดังนั้นจะทานได้ถึง 4 ช้อนชาทีเดียวต่อวันนะครับดังนั้นควรแบ่งนะครับในอาหาร 3 มื้อก็อาจจะทานประมาณ 1 ช้อนชา หรือประมาณช้อนครึ่งนะครับต่อมื้อก็จะเป็นปริมาณโซเดียมที่ไม่เกินต่อผู้ป่วยโรคไตครับ ถัดมานะครับซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนชาจะให้ปริมาณโซเดียมอยู่ที่ประมาณ 400 กว่า 420 มิลลิกรัมนะครับดังนั้นก็สามารถทานได้เทียบเท่าใกล้ๆเคียงน้ำปลาก็คือประมาณ 1 ช้อนถึง 1 ช้อนครึ่งช้อนชานะครับต่อมื้อนะครับดังนั้นเราผสมบ้างในข้าวต้มในข้าวผัดนะครับก็ใส่ได้ประมาณสัก 1 ช้อนชานะครับ ถัดมาซอสปรุงรสฝาขาวนะครับก็จะเป็นซอสปรุงรสนะครับที่สกัดมาจากถั่วเหลืองนะฮะก็จะมีตัวโซเดียมประมาณอยู่ที่ 400 มิลลิกรัมนะครับ เราก็สามารถผสมได้บ้างนะครับเนื่องจากปริมาณไม่มากเกินไปนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของฟอสฟอรัสนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของโซเดียม ก็ควรจะประมาณ1ถึงช้อนครึ่งนะครับ1ถึง1ช้อนครึ่งช้อนชานะครับต่อ1มื้อนะครับก็เอาผสมไปในอาหารของเราได้ครับ ซอสหอยนางรมซึ่งเป็นซอสที่มีความนิยมในอาหารไทยมากๆนะครับในเมืองไทยนะครับมีอยู่ติดทุกครัวทีเดียวนะครับเราสามารถที่จะทานซอสหอยนางรมได้นะครับแต่ต้องปริมาณไม่เกิน 1 ช้อนชานะครับเพราะปริมาณโซเดียมจะอยู่ที่ประมาณ 450 มิลลิกรัมนะครับก็ใกล้เคียงน้ำปลานะครับแต่ตัวซอสหอยนางรมก็ต้องดูและระวังสำหรับผู้ป่วยที่มีฟอสฟอรัสสูงนะครับ ในหอยนางรมนะครับอาจจะทำให้เรามีฟอสฟอรัสสูงด้วยดังนั้น ทานอย่าบ่อยนะครับก็ใช้บ้างในเมนูผัดนะครับแต่อย่าเข้มข้นเกินไปนะครับซุปก้อนนะครับซึ่งซุปก้อนนะครับเราจะนิยมมากๆเพราะว่าในยุคนี้นะครับทำอาหารมันจะต้องแบบสะดวกรวดเร็วนะครับเราจะเห็นโฆษณาที่เป็นซุปก้อนซุปก้อนไม่แนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับเป็น ตัวที่เราต้องคัดออกเลยทีเดียว เพราะว่าใน 1 ก้อนนะครับให้โซเดียมสูงถึง 2,600 มิลลิกรัม คือมากกว่าค่าต้องการต่อ 1 วันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านอาจจะนี่ต่อ 1 มื้อ สมมติว่าเราทำน้ำซุปนะครับ 1 มื้อเราได้ 2,600 นะครับ เรียกว่าโซเดียมเกินแน่นอนนะครับ มีปัญหาโซเดียมเกินเราอาจจะทำให้สุขภาพไม่ดีสำหรับผู้ป่วยโรคไต แต่ถ้าเกิดเราจะมีการแบ่งนะครับ ใช้เสี้ยวใช้เศษนะครับสัก1ใน 4 ก้อนในนานๆครั้งก็ได้ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่แนะนำดื่มน้ำซุปจนหมดนะครับ เพราะว่าเราอาจจะทำให้ขาบวมได้นะครับแนะนำว่าเราไม่ควรจะใช้ซุปก้อน แต่นานๆครั้งนะครับ ก็อาจจะมีได้บ้างนะครับ แต่อย่าบ่อย ถัดมาปลาร้านะฮะปลาร้าเป็นเมนูทางอีสานนะครับ ก็ในปลาร้านะครับมีความเค็มของเขานะครับ เราจะมีการถนอมอาหารโดยการใช้เกลือนะครับ ดังนั้นปลาร้านะครับใน 1 ช้อนชามีถึงสูงถึง 550 สูงมากกว่าน้ำปลาอีกนะครับ ดังนั้นไม่ควรเกิน 1 ช้อนชาต่อ 1 มื้อนะครับ ก็จะเหมาะสมนะครับ ถัดมาผงนัวหรือผงชูรสนะฮะ อันนี้เรียกว่าในทุกเมนูนะครับ ขาดไปไม่อร่อยนะฮะ จริงๆผู้ป่วยโรคไตนะครับ ผงนัวเนี่ยเป็นอะไรที่ไม้เบื่อไม้เมามากๆนะครับ เพราะว่ามันมีโซเดียมสูงนะครับ แล้วก็มันอาจจะทำให้เราเองนะครับ มีอาการบวมได้นะครับ ดังนั้นควรจะเลี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิด มีการทานนะครับไม่ควรเกิน 1 ช้อนชาต่อมื้อครับ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้นะครับ เวลาเราไปกินผักเยอะๆนะครับ กินเปล่าๆมันไม่อร่อยนะฮะ มันจะต้องมีน้ำจิ้ม และน้ำจิ้มสุกี้ก็ถือว่าค่อนข้างมีโซเดียมต่ำกว่าตัวอื่นหน่อย เพราะ 1 ช้อนชาจะให้โซเดียมอยู่ที่ 200 มิลลิกรัมนะครับ ดังนั้นเราทานได้ถึง 2 ช้อนชานะครับ <laughs> ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ ยังไงก็ทานให้มันจางๆนะครับละลายในเรียกว่าละเลงผสมในผักให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติบ้าง แต่อย่าทานเข้มข้นเหมือนคนปกตินะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้โซเดียมเกินได้ แล้วเราไปทานบุฟเฟ่นะครับ ในร้านต่างๆ เขาให้เป็นถ้วยใหญ่ๆนะครับ เราไม่ควรจะทาน เราควรจะแค่ตักออกมาเล็กน้อยเพื่อให้ได้รสชาติบางๆนะครับ ยังไงก็ระวังไว้หน่อยนะครับ น้ำจิ้มไก่ เวลาเรากินไก่ทอด ก็จะมีน้ำจิ้มไก่เป็นขวดเป็นถ้วยอะไรแบบนี้นะครับ ในหนึ่งน้ำจิ้มไก่นะครับ จะเด่นไปด้วยน้ำตาลนะครับ แต่เขาก็มีส่วนผสมของเกลือเช่นกันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 128 มิลลิกรัมนะครับ ใน 1 ช้อนชาดังนั้น เราจะทานได้ถึง 3 ช้อนชาทีเดียวต่อมื้อนะครับ แต่ก็แนะนำว่านะครับระวังเรื่องน้ำตาลหน่อยนะครับ ทานน้ำจิ้มให้น้อยนะครับ ก็จะทำให้ตัวผู้ป่วยโรคไตนะครับ ไม่เป็นน้ำตาลขึ้นแล้วก็โซเดียมไม่เกินนะครับ ถัดมาซอสมะเขือเทศครับ ซอสมะเขือเทศใน 1 ช้อนชานะครับ ก็จะมีความเป็นเกลือด้วยนะครับ เนื่องจากตัวจริงๆตัวมะเขือเทศนะครับ มีโพแทสเซียมสูงนะครับ ผู้ป่วยโรคไตควรระวังนะครับ ก็ควรที่จะ เลี่ยงนะครับ เพราะว่าทำให้โพแทสเซียมสูง และโซเดียมก็อาจจะได้ประมาณ 113 มิลลิกรัมดังนั้นตัวโซเดียมไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็ต้องระวังตัวของโพแทสเซียมนะครับยังไงทานน้อยผมแนะนำให้กินเป็นซอสพริกจะดีกว่าเพราะซอสพริกนะครับจะโพแทสเซียมต่ำแล้วก็ตัวโซเดียมอยู่ที่ประมาณ70 กว่ามิลลิกรัมต่อ 1 ช้อนชานั่นเองนะครับดังนั้นตัวซอสพริกเนี่ยกินได้เป็นช้อนโต๊ะทีเดียวนะครับดังนั้นรสเผ็ดร้อนนะครับผมแนะนำเป็นซอสพริกนะครับ ครับสำหรับพวกกลุ่มเครื่องปรุงนะครับจะเด่นในเรื่องของโซเดียมนะครับยังไงแล้วทุกท่านนะครับควรจะจำกัดนะครับโซเดียมให้ไม่เกิน 2,000 นะครับและตัวเราจะไม่บวมนะครับและเราจะไม่มีปัญหาเรื่องของเกลือแร่โซเดียมเกินครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับเมนูอาหารฟื้นฟูไตซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน 45 สูตรและเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต 15 สูตรด้วยกันและเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ 5 สูตรด้วยกันนะครับซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไตถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับคลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับและสั่งซื้อครับทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ